You're listening to A Day Podcast, podcast for all things creative.
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพี่น้องตระกูลไร้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณคือใครครับ
ผมคือป๊อกกี้ไรครับ
ครับผม
ส่วนพี่คือใครครับ
ผมแพทไรครับผมแพทไรนะครับแล้วก็นี่ก็คือรายการพี่น้องตระกูลไร้นะฮะรายการเราจะนำเรื่องไร้สาระไร้ประโยชน์ไร้แก่นสาร
<laughs> พี่น้องตระกูลไร อืม ครับ
มาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับผมทุกๆสัปดาห์ทาง a day Podcast
ครับ
วันนี้เรามี2เรื่องเช่นกัน
ครับ
นะครับผม
ผมให้เป็นธีม
ธีมอะไรดี
ความรุนแรง ความรุนแรง
เฮ้ย
<chuckles> ได้ไหม
ได้พอได้อยู่
เออ
ของผมก็ไม่รุนแรงมากแต่ก็สามารถ
อาๆๆ
รุนแรงได้โอ้แสดงว่าเรื่องป๊อกกี้ต้องรุนแรงแน่ๆเลย
อา รุนแรงรุนแรงรุนแรง
ได้ครับใครก่อนดี
พี่ก่อนแล้วกัน
เป็นผมแล้วกันผมไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับผม
โอเค <laughs>
สืบเนื่องมาจากตอน John Wick ที่เราคุยกัน
อืมโหเปิดมาก็รุนแรงแล้วนะ
นะครับผม ครับผม <laughs> เฮ้ย John Wick ก็อ่อนนุ่ม
<laughs> โอเค <chuckles>
นะฮะแล้วก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งที่เขาที่สนิทกันชอบดูหนังเขาก็ลองถามขึ้นมาบอกเฮ้ยถ้า
อืม ครับ
John Wick ซัดกับแรมโบ้ใครจะชนะ
อ
อะไรอย่างงี้คือผมคิดว่ามัน
ื ม เออ
ไกลมันคนละสถานการณ์กันถ้าเอาเราจะเอาแรมโบ้ในสนามรบเนี่ยผมว่าแรมโบ้ก็อาจจะชนะ John Wick
เออ ในป่าอะไรเงี้ยนะ เขามีความเชี่ยวชาญ
ก็บอกว่า John Wick ก็ตาย <laughs> อยู่ในป่าอยู่เวียดนามเนี่ย
<laughs> เออเออ
John Wick แม่งก็สู้แรมโบ้ไม่ได้นะครับ
เออ เออ
ถ้าใกล้เคียงขึ้นมาหน่อยก็น่าจะเป็น John Wick กับ Equalizer ไหม
อ๋อเออๆๆ
เราก็แบบเฮ้ยเข้าท่า Equalizer ก็คือคุณแดนเซลวอชิงตันมันมีหนังออกมา2ภาคนะครับคล้ายๆ
อา อาๆ
John Wick คือเป็นอดีตทหารนะครับแล้วก็มีความสามารถในการตีรันฟันแทง
อืม อืม
และฆ่ามนุษย์ได้อย่าง <laughs> สวยงามและแนบเนียนนะครับผมแล้วก็อยู่ในเมือง
<laughs> อา อื
นะครับอยู่ในเมืองพยายามหนีปัญหาแต่ว่าถูกชักจูงเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ
ม อืม คล้ายๆกันคล้ายกัน
คล้ายๆกัน คล้ายๆกันก็เลยเฮ้ยถ้าเป็น2คนนี้น่าสนใจลองมาหาข้อมูลดูนะครับแล้วก็มี
อืม ครับ
channel หนึ่งใน YouTube ชื่อว่า Channel Dark Side Reviews นำโจทย์นี้มาลอง
อืม
analyze กัน
อืม
โอ้เราก็พอดีเลยนะครับผมเขา หาข้อมูลว่าใครจะชนะเนี่ยจาก ทั้งหมด6หัวข้อ
อา
มี 6 category มีเกณฑ์นะครับผมเทียบว่าใครเหนือกว่าใครและใครจะชนะใคร
มีเกณฑ์อยู่ มีเกณฑ์อยู่ มีเกณฑ์อยู่อา อืมครับ
นะครับผม คุณ John Wick ก็คือเคียนู รีฟเรานึกหน้าเขาออกกันนะครับ
อาใช่ๆ
Equalizer ก็คือคุณ
Denzel
แดนเซลหรือว่าในชื่อในหนังก็คือโรเบิร์ตแมคคอล
อา
ก็จะเป็นชายวัยกลางคนนะครับคือไม่ได้แบบกล้ามเนื้อไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ดูแข็งแรง
อืม อาๆๆแค่มีประสบการณ์
ใช่ใช่ใช่นะครับอ่ะเรามาดูกันแต่ละหัวข้อที่เขาลองไล่มาเลยแล้วกันนะครับว่าใครจะเหนือกว่าใคร
ครับ อืม มา
อย่างแรก speed
สปีด
ไอ้คำว่า speed เนี่ยไม่ใช่มาวิ่งแข่งกัน แต่เป็น
อา
speed ในการ reaction ในการต่อสู้ในการทำนู่นทำนี่
อ๋อ หลบหลีกนู่นนี่นั่น
นะครับ ประมาณนั้น
อา
เราเห็น John Wick โหรวดเร็ว
เออ ใช่ๆๆๆเออ
แต่เขาบอกว่าข้อนี้ถ้าจะมีใครชนะ จะเป็น Equalizer
โอ้ทำไมอะ
ถ้าคุณดูหนัง
ครับ
Equalizer เนี่ย ก่อนที่เขาจะซัดกับใครเนี่ย
อืม
เหมือนเขาจะเห็นภาพในหัวก่อนแล้ว
อ๋อจินตนาการเออ
มีการแบบ flash forward เข้ามาว่า โอเค กูจะเดินไป กูจะหยิบปืนตีหัวไอ้นี่เสร็จปุ๊บ กูจะขว้างมีดที่ไอ้นี่ถืออยู่ไปปักไอ้นี่ต่อแล้วระหว่างไอ้นี่ล้มกูจะเข้าไปเตะไข่มัน
อ๋อ
แล้วก็กระโดดเอาเหวี่ยงหมัดไปโดนไข่อีกตัวนึงคือแบบเขาจะมีภาพในหัว
อ๋อ <chuckles> มีการวางแผน
และเขาจะทำการจับเวลา
เช
คลิก หีนึ่งทีเพื่อดูว่าเขาทำได้ตามนั้นหรือเปล่า
่ย
เพราะฉะนั้น
โอ้โฮ
Equalizer มีการจำลองสถานการณ์ในหัว
อืมครับ
นะครับ แล้วก็มีการจับเวลาทุกครั้งเพื่อดูว่า personal best ของตัวเองทำได้อย่างที่เขาต้องการหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าใครนึกไม่ออกลองไปหาหนังดู เขาจะทำอย่างนี้
อาๆๆๆ
นะครับ ซึ่งผมว่ามัน ผมไม่รู้ว่าจริง ๆ มีคนทำหรือเปล่า แต่มันก็เป็นการ
ครับ
คิดการครีเอทีฟที่ดูเจ๋งดี
เออๆๆๆ
นะครับผม นั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้หัวข้อ Speed
อืม
ผู้ชนะน่าจะเป็น Equalizer
เขาไม่ได้ใช้แค่แบบสัญชาตญาณอย่างเดียวนะเขาใช้การวางแผนเออการคำนวณ
ใช่เขาใช้การคำนวณในหัว ใช่อันนี้ก็แบบ โอ้ ไม่ธรรมดา Equalizer ชนะไปหนึ่งนะครับผม
เออๆๆๆๆเออๆ
ข้อต่อไปอารมณ์
อารมณ์ <laughs> นึกถึง John Wick ตอนก่อน
<laughs> ไอจอนเนี่ย
<laughs> เออ
อารมณ์ค่อนข้างร้อน
อา
นะครับผม ถ้าเขาตั้งมั่นแล้วจะไม่ค่อยมีอะไรหยุดเขาได้ กูจะบุกเข้าไปในผับที่มีนักฆ่าอยู่100คนเพื่อไปหา
อืม เออ
target เดียว
เออ
เอาจริงมันเป็นการกระทำที่ไม่ค่อยฉลาด
ใช่ๆๆใช่
ใช่ไหมครับเพราะว่าแบบ100คน200ตีนนะ
เออคือถึงมึงจะชนะ
<laughs> เออ
ก็ออกมาด้วยอาการที่
ก็ น่าจะเกือบนะ
<chuckles>
น่าจะเกือบตายนะแต่
ใช่
Equalizer เวลาเขาจะทำอะไร อย่างที่บอกไปเขาก็มีการจำลองภาพในหัว
อืม
เขามีความใจเย็น
อืม อ๋อ
นะครับ character ของแดนเซลจะเป็นคนที่ไม่โวยวายเลยในหนัง
อาๆ
ค่อยๆพูด เล่น mind game
อ
มีการกวนตีน
ืม
ศัตรูประมาณหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเขามี
อืมๆๆ
psychology ที่ดีมากๆแล้วก็มีคนเคยบอกว่าเขาเป็น
อา
psychological killer
เออๆๆๆๆ
ที่แบบใช้สมองปั่นหัวศัตรูให้มาอยู่ใน
มี strategic
state ที่ดีเพื่อที่จะทำให้งานของเขาง่ายขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
อารมณ์ข้อนี้
อา
Equalizer ก็ยังชนะอยู่เว้ย
อันนี้ แน่นอน <laughs>
เอ อ นะครับผม ซึ่งตอนแรกก็แบบ เฮ้ย เหรอ เออว่ะ
ก็จริง
John Wick มันมุทะลุเกินไป
ใช่ๆมีความเป็นมนุษย์มากเกินไปนะ
นะครับผมอ่ะ ครับผมนี่ 6 ข้อ 2 ข้อแรกนี้ Equalizer ชนะหมดเลยนะ
เออๆ
เอาแล้ว John Wick ข้อต่อไป Power
อืม
อันนี้ไม่ต้องเถียงคนชนะคือ John Wick
โอเค <laughs>
3ภาคหนัง3ภาคเนี่ย
เออ
ไม่แทบจะต่อกันเลย
มึงไม่นอนเลยอะ
ผมว่ามันห่างกันประมาณ2อาทิตย์เต็มที่มัน ไม่น่าจะเกิน
<laughs> ใช่
มันไม่หลับไม่นอนไม่กินข้าวกินปลาไม่ทำเหี้ยอะไรทั้งสิ้นต่อสู้อย่างเดียว
เออ แล้ววิ่ง
แล้ววิ่งแล้วหนีแล้วเตะต่อยท่าเธอต่างๆโดนถีบทะลุกระจกโดนตกตึกโดนยิงโดนแทง
เออ โดนแทง <chuckles>
เหี้ย
<chuckles> ไม่ตาย
ไม่ตายนะครับ อันนี้พูดถึง power ก่อน อันนี้ power ในการต่อสู้นะ
เออ เออ
John Wick ก็น่าจะชนะ
กำลังกายล้วน
นะครับ ข้อ 4 คือความทนทายาท
ๆ อา
John Wick ก็น่าจะชนะอย่างที่เราบอกกันไปนะครับผม
ใช่แหละ โดนแทง โดนยิง
เรื่องความอึดเนี่ยอันนี้ต้องยอม
เออ
Equalizer เนี่ยแต่ละภาคเขาจะใช้ชีวิตของเขาอยู่ธรรมดา แล้วเขาก็จะวางแผนก่อนกูจะไปกระทืบไอ้นี่กูจะไปอย่างนั้นอย่างนี้เขามีคนคอยช่วย
อืม อา อา อื
มีคนที่มีอำนาจคอยช่วยเหลือเขาจะวางแผนนะครับเป็นนักวางแผน
ม อืม
แต่จอห์นนี่คือมา
ลุย
มามึงไหวกูเอามา
<laughs>
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้น2ข้อติด power แล้วก็ความอึด
อา
ความทนทายาทเนี่ย John Wick
John Wick
ให้มันไปเลย
เออ เสมอกันแล้วเสมอกันแล้ว
นั่นก็เลยทำให้ แต่ละหัวข้อของเราเนี่ย4ข้อเสมอกันละ
เออ เสมอแล้ว 2-2 2-2
2-2 ครับผม
เหลืออีก 2 ข้อ
ต่อไป ความแม่นยำ
ความแม่นยำ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ
มีด ปืน
เออ
2คนนี้ใช้กระสุนไม่เปลืองถ้าลองดูหนังจริงๆเขาจะไม่ค่อยยิงทิ้งยิงขว้างไม่ใช่
ใช่ อืม
Stormtrooper เขาจะไม่ใช่แบบ
<laughs>
ปิ้วๆแล้วก็แบบมีคนแบบหลบลูกปืนวิ่งเข้าหาได้
อัน <chuckles> อันนั้นก็ยิงทิ้งยิงขว้างเกิน <chuckles>
<laughs> เกินไปแต่ลูกปืนเขาเหมือนแบบ เหมือนมีค่าเขายิงไปเขาจะรู้ว่ามันจะออกผลแน่ๆใช่
เหมือนคิดมาแล้วว่ากระสุนนัดเนี้ย กูจะยิงคนนี้ให้ตาย <chuckles>
ถูกต้อง ถูกต้องเขาจะอัด
เออ
เปี้ยงเต็มๆ
เออ
kill shot นะฮะ
อืม
Equalizer ก็เช่นกัน
เออ
อาจจะไม่ได้ใช้ปืนบ่อย นะครับผมแต่เขาใช้แต่ละครั้งนี่แบบโอเคเห็นผล
อา
ไม่ใช่ปืนธรรมดานะภาคแรกแม่งใช้ปืนแม็ก
อืม
ปืนที่ยิงแบบปืนที่ยิงแบบเอ้ยไม่ใช่ปืนยักษ์ปืนตะปู ที่ยิงตะปูแบบ
<laughs> อา เจาะไม้
เจาะไม้อะไรเงี้ย
เออ
เขาใช้ปืนนั้นชนะ Final Boss นะในภาคแรก
เชี่ยสุดยอด <laughs>
แม่งใช้ปืนตะปูเว้ย <laughs> เพราะฉะนั้นความแม่นยำ เสมอกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
เป็นหัวข้อที่
ยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำ
มันเป็นหัวข้อที่เสมอกันนะครับผม
ตัดสินกันข้อสุดท้าย
ถูกต้อง ข้อสุดท้ายความหลากหลายในการต่อสู้
อ๋อ
เมื่อแบบไม่กี่ episode ที่ผ่านมาเราเคยคุยกันแล้วว่า John Wick ใช้ได้ทั้งจิวจิตสุทั้งยูโด
ใช่
ทั้งโอ้น่าจะ
อะไรสักอย่างที่เอาไว้เออ
ทุกอย่างอ่ะ น่าจะคราฟมากาน่าจะ
เออ ใช่ ๆ
คิกบ็อกเซอร์ไม่โหแม่งใช้ได้หมด
เป็นหมด
ใช่ครับผมต่อยเตะได้ทุกอย่างกระโดดหมุนตัวมีประสิทธิภาพนะครับหลากหลายไหมหลากหลาย
และมีประสิทธิภาพทุกอย่าง เออมาก
แต่เขาบอกว่า ความหลากหลายในการต่อสู้ที่ดีที่สุดเนี่ย มันน่าจะมาจากการที่ใช้สมองมากกว่า
อืม
คือต่อให้เราหลากหลายขนาดไหน มนุษย์เรามันเหนื่อยได้
เออจริง
ต่อให้อึดขนาด John Wick มันก็เหนื่อยได้
จริง หมดได้
แต่ถ้าความหลากหลายของเขาคือไหวพริบล่ะ
อืม
ถ้าความหลากหลายคือการคิดข้ามช็อตล่ะความหลากหลายคือการปั่นหัวศัตรูเล่นล่ะ
อืม ดัดแปลงสถานการณ์
ความหลากหลายคือการใช้สิ่งรอบตัวให้มีประโยชน์ขึ้นล่ะ
อา
อันนี้มากกว่าที่น่าจะมีประโยชน์ในการต่อสู้จริงๆนั่นก็เลยทำให้ข้อสุดท้ายนี้ในหัวข้อความหลากหลายในการต่อสู้
จริง
เขาให้ Equalizer ชนะ จึงหนึ่ง
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง
เออ
ก็แปลว่าทั้ง6หัวข้อนี้ คุณ Equalizer ชนะไปด้วยคะแนนฉิวเฉียด
ชนะว่ะ เชีย
นะครับผมเราอาจจะเห็นเคียนู รีฟส์หล่อเท่
เออๆๆ
แต่ประสิทธิภาพจริงๆไม่แน่ใจเขาก็เลยเปรียบเทียบไปเห็นกันง่ายๆว่าถ้าสมมติเป็นองค์กร
อา จริง อืม
สมมติเป็นองค์กรยากุซ่าเนี่ย
อา
Equalizer จะเป็นเจ้าพ่อ
อื
จะนั่งอยู่บนบัลลังก์มีความรู้ทุกอย่างอ่านขาดเป็นช็อตๆและถ้าถึงเวลาต้องลุยจริงเขาทำได้
ม อืม วางเกมวางเกม อา
John Wick จะเป็นตัวลุยจะเป็นมือขวาที่เขาไว้ใจที่สุดจะเหมือนกัตใน
มือขวาเออๆๆ
Berserk ย้อนไปตอนที่แล้วด้วย
<laughs> เออ
จะเป็นหน่วยหน้าหน่วยเก็บกวาดหน่วยตะลุย
อืม อืม
สั่งแล้วได้ผลงาน
เออ
โดยไม่สนว่าจะใช้วิธีไหนแต่เดี๋ยวเขาเอามาให้มึงได้
เออ คือไม่ว่าจะสั่งให้ไปทำอะไรรับรองผลได้แน่นอน
เขาจัดการเองอาจจะจบด้วยความตายของเขา
สุดยอด <chuckles> แต่ยอม
ไม่รู้ แต่ผลจะมา
เชี
นี่คือการเปรียบเทียบง่ายๆว่าโอเคแต่ละคนมีฟังก์ชันแต่ถ้าหากต้องวัดกันจริง2คนนี้เขาให้
ย อืม
Equalizer ชนะ
นิดหนึ่ง
ฉิวเฉียด
เออ
ครับผมใครที่ไม่เคยดูหนังทั้งคู่ลองไปดูมานี่ก็คือเรื่องแรกของผมนะครับ
<chuckles> เออ
John Wick กับ Equalizer เดี๋ยวจะมีเรื่องราวๆนี้อีกเยอะเลย ไอ้นี่สู้กับไอ้นี่ไอ้นั่นสู้กับไอ้นั่น
<laughs> สนุกแหละเอาจริงๆแล้วอะ <laughs> แล้วมันก็ชอบมีคนเอาอะไรอย่างเงี้ยมาเทียบกันแล้ววิเคราะห์กันเออสนุกสนุกสนุก
<laughs> ครับผมเพลินๆแหละ ใช่ แม่งก็ว่างใช้ได้ครับผม เรื่องแรกผ่านไปครับผมคุณป๊อกกี้ของคุณบอกว่ามีเรื่องความรุนแรง
โอเค ความรุนแรงความรุนแรง
ครับผม
ของผมจริงๆมันน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเคยเห็นจากหนังเหมือนกัน
เอาหนังเหมือนกันเหรออันนี้ครับผม
ใช่ๆๆเคยเห็นจากหนังเหมือนกัน หนึ่งในหนังช่องที่ฮอลลีวูดทำเยอะเป็นอันดับต้นๆเหมือนกัน
อืม
นะครับก็คือ หนังเอเลี่ยนบุกโลก
อาจริงๆๆๆๆๆๆใช่ๆ
<laughs> ใช่ไหม เออและแน่นอนทุกครั้งที่เอเลี่ยนบุกโลก ความรุนแรงจะบังเกิด
มันส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมาเฉยๆนะ
ใช่ มาเพื่อหวังผลอะไรทุกอย่างแหละ
<chuckles> เออๆส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแบบผ่านมา
แล้วคือมึงไม่คุยอะไรเลยมึงยิงลำแสงมาก่อน <chuckles> ระเบิดตูมตามตูมตาม
<chuckles> ใช่ๆๆๆเออไอ้พวกลึกๆก็มี Arrival อะไรก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ย
เออๆๆ ส่วนใหญ่
ไอ้ที่มาเนี่ย
ใช่
บรรดาหนังแผ่นทั้งหลายเนี่ย
เออ
มาถึงก็โป้งๆโป้งป้างโป้งป้างครับผม
<chuckles> และส่วนมากอะในหนังที่เราเห็นอะก็จะเป็นแบบโอ้เอเลี่ยนมาแล้วสหรัฐอเมริกาก็จะเป็นตัวตั้งตัวตีใช่ไหม
อาใช่เออทำไมเอเลี่ยนมันไม่ไปแบบเอสโตเนีย
ที่อื่นบ้าง <laughs>
<chuckles> หรืออะไรประมาณนี้วะ เออแม่งไม่ไปเอสโตเนียไม่ไปสิงคโปร์
มาประเทศที่มีกำลังรบเยอะมาก <chuckles> นั่นแหละ
เออเหมือนมันมึงมาท้าต่อยนี่หว่า
ใช่ <laughs> ซึ่งในหนังอะมันก็จะเป็นแบบโอ้โฮเอเลี่ยนมาสหรัฐอเมริกาก็เลยต้องเตรียมกำลังต่อสู้นู่นนี่นั่น
<laughs> อา ใช่ๆๆๆอา
แบบ เฮ้ยออกไปต่อสู้เฮ้ยเพลี่ยงพล้ำเพลี่ยงพล้ำเกือบแพ้แต่ก็จะมีพระเอกที่สามารถ ขับยานอะไรสักอย่างขึ้นไปเอาชนะได้อันนี้คือ
อา ครับผม
ID4 เลยนะ
Will Smith
<chuckles> วิลสมิธ <chuckles>
ต่างๆ Will Smith Arnold แถวๆเนี่ย
เออ <chuckles>
อาครับผม
นั่นแหละ แต่ก็มีคนสงสัยว่า
ครับ
ถ้า
อืม
อยู่ดีๆมันมีเอเลี่ยนมาที่โลกของเราจริงๆไม่ใช่ในหนังนะโลกของเราจริงๆเนี่ย
ครับๆๆอืมๆๆๆ
มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นั่นดิ
เพราะจริงๆมันก็คงอาจจะไม่ได้แบบโลกเรามันไม่ได้มีฮีโร่ขนาดนั้นน่ะนึกออกใช่ไหม
ใช่ๆๆอาครับผม
ถ้ามันมาจริงๆอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
อันเนี้ยผมเลยไปหาข้อมูลมา
อืม
ได้ข้อมูล นะครับมีคนหนึ่งเขาเขียนขึ้นมา ชื่อคุณ จูริก้าดุชโมวิช
อาผมนึกว่าอ๋อคุณป๊อกกี้ไรท์เขียนขึ้นมานี่แม่งฮาเลยนะครับผมคุณโครเอเชียเขียนขึ้นมา
เป็นชาวโครเอเชีย ซึ่งเว็บไซต์ที่ผมไปเจอไอ้บทความอันเนี้ย
ครับ เว็บโครเอเชีย
ไม่ใช่
อ๋อครับผม
เป็นเว็บภาษาอังกฤษเนี่ยแหละแต่ว่า
อ๋อครับ
มันคือเว็บ Market Watch เป็นเว็บที่เขียนเกี่ยวกับหลักการตลาดต่างๆอ่ะ
เฮ้ยๆๆอันนี้โอเคอันนี้โอเค
แต่อยู่ดีแม่งมีอันนี้ขึ้นมาเฉยเลย
เพราะจริงๆคือผมเคยอ่านหนังสือเรื่องหนึ่งคุณป๊อกกี้ก็น่าจะรู้จักเรื่อง
อ่า
The Last Policeman นะ
อ่าครับครับ
คือมันเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับถ้าสมมุติ จะมีความบรรลัยเกิดขึ้นกับโลกเนี่ย
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร
อืม
เขาก็จะชอบบอกว่าสิ่งที่จะบรรลัยก่อนเลยคือ Stock Exchange
อ่า
หรือว่าพวกหุ้นอะไรต่างๆแล้วเขาก็จะไล่แล้ว2สิ่งสุดท้ายที่จะยังเหลือคือโรงบาลกับอะไรประมาณนี้คือเขาจะมีหลักการขอ่งเขาก็เฮ้ยเป็นไปได้ Market Watch
เออเออเออ อาเออ เออ ใช่ใช่
ครับผมมา
ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะน่าสนใจตรงที่อ่ะคนที่มาเขียนเรื่องเนี้ยเขาก็จะมีแบบหลักการต่างๆใช่ใช่ใช่มันจะไม่ใช่บทหนังมันจะเป็นแบบอิงกับความเป็นจริงว่ามันจะสามารถเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเนาะ
ครับ อาไม่ใช่คนเขียนบทฮอลลีวูดเออ อาครับ เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจมา
อืม มาครับอย่างแรกที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับ
ด้วยความที่โลกของเราอ่ะมันไม่มีองค์กรหรือรัฐหรืออะไรที่ไหนที่
อืม
มันเคยเขียนว่าถ้ามีมนุษย์ต่างดาวมาที่โลกให้ทำอะไร
อา <chuckles> ถ้ามันมาจริงเราจะโทรหาใครคนแรกมันไม่มีข้อนี้อาครับผม
เออไม่มีมันไม่มีข้อกำหนดอย่างแน่ชัดขนาดนั้นแต่ว่าเราก็สามารถก็เดาได้แหละว่าถ้าสมมติมันมาจริงๆอ่ะจากประสบการณ์ที่ดูในหนังอะไรเงี้ย
อืมๆๆ ครับ
รัฐก็คงประกาศให้แบบทุกคนให้อยู่กับบ้านเพื่อความปลอดภัยหรือไปหลบใน
อืมๆๆ
shelter ที่หลบซ่อนต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ อืมทหารก็จะ
แล้วก็
take over
ใช่คอยดูแลเออแล้วก็อ่ะคอยรับข่าวสารจากทางการนะว่าจะให้ทำอะไรต่อไปใช่ไหมเอออันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนทั่วไป
มาดูแลต่างๆครับผม ครับ อา อืมๆใช่ๆถูกต้อง
ก็คือให้เก็บตัวไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
ครับ
นะครับ อย่างที่สองครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ มนุษย์โลกของเราอ่ะ จะหาทางติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวให้ได้ก่อน
อาเพื่อให้เขาเพื่อจะได้ดูว่ามึงมาใหม่
เออ ใช่
<chuckles>
ก็คือ เพื่อหาจุดประสงค์ของมนุษย์ต่างดาวเนาะ
ครับ
โดยเราอ่ะจะระดม ผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาษาศาสตร์
อืมๆๆ
ทางด้านจิตวิทยา
โอ้เหมือน Arrival เลยเหมือนหนังเรื่อง Arrival เลยครับผมครับผม
เออใช่ใช่ทางด้านชีววิทยา
อืม
นะครับรวมไปถึง
ทุกอย่างอะ ที่ลงท้ายด้วยวิทยา
ใช่รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญทางด้านการต่อสู้ด้วย
โอ้
แต่ว่าในเฟสแรก
อาๆๆครับผม
เราจะยังไม่ใช้ความรุนแรง เราแค่สื่อสารกับเขาก่อน ซึ่งวิธีการสื่อสาร
<chuckles>
มันก็อาจจะสื่อสารได้ทั้ง การฉายภาพลงบนจอใหญ่ๆ
ถูกต้องอาๆเพราะมันไม่น่าจะคุยกันรู้เรื่องครับผมอืม
เพื่อให้มนุษย์ต่างดาว ใช่ใช่ฉายเป็นภาพออกมาหรือใช้เครื่องจักรอะไรสักอย่างวาดลงบนพื้น
ครับ อา
ใหญ่ๆให้เขาสามารถเห็นได้แต่
ครับ ครับ
มันก็มีปัญหานิดหน่อยตรงที่ บางทีมนุษย์ต่างดาวเห็นเราใช้เชี่ยเครื่องจักรจอใหญ่มากอาจจะนึกว่าเป็นอาวุธได้
อาๆ อา
ปล่อยพลังงานได้หรือเปล่าวะ
<chuckles>
เราก็อาจจะ
แปลอักษรเหรอ <laughs>
ลองเปลี่ยน <laughs> เราก็เลยอาจจะเปลี่ยนไปใช้การสื่อสารทางคลื่นแทนคลื่นวิทยุอะไรอย่างนี้เพื่อสื่อสาร
โอเค อืมๆๆครับ <chuckles> แปลอักษรนะ
ทีนี้
Welcome ครับผม
<laughs> ทีนี้ มันก็จะมีอยู่2เวด้วยกันเวแรกคือ เอเลี่ยนสื่อสารกลับมา
อืมๆใช่ๆอา
พอเอเลี่ยนสื่อสารกลับมาแน่นอนว่ามันคงไม่ได้พูดเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเนาะ
ครับ
พอพูดออกพอสื่อสารกลับมาปุ๊บ มันก็จะมีการร่วมกันถอดรหัสของคนทั่วโลก
<chuckles> สื่อสารแล้วกลับมาเป็นลูกปืน <chuckles>
<laughs>
เป็นปืนใหญ่อะ <chuckles> ทำไงอะ
อะไรไม่รู้ยิงก่อน
<laughs> โอเค
<laughs> ไอ้เหี้ยฮอลลีวูดสั้นๆ
<chuckles> เออก็สื่อสารกลับมาไงก็แบบ กูไม่คุย อาก็ระดมทุกคนมาแปลข้อความนั้น
<laughs> ใช่ คือเอเลี่ยนอ่ะอาจจะตอบกลับมาอาจจะเป็นแบบท่าทางก็ได้
ครับเป็น
ปรากฏตัวออกมาเป็นท่าทางเป็นคำคมเหรอ
คำคม <chuckles> ออกมาเป็นคำคมเออ
<laughs> สามบรรทัดแล้วก็ลงชื่อลงท้าย
เออสามบรรทัด <chuckles> ไฮคู <chuckles> ครับผม
<laughs> ทาง Facebook
ครับผมอาๆ
เป็นท่าทางก็ได้เป็นเสียงก็ได้
อืม ครับ
เป็นภาพ
เป็นสีเป็นแสงต่างๆได้หมด
ใช่ พลังงานหรือแค่แบบการสั่นสะเทือนมันก็สามารถเป็นการสื่อสารของเอเลี่ยนกลับมาได้เหมือนกัน
ครับผม โอเค อา
ก็จะสิ่งเหล่านี้ที่เอเลี่ยนสื่อสารออกมาคนที่ได้รับมาคนแรกก็จะกระจายออกไปทั่วโลก
ครับ
เพื่อให้คนร่วมกันถอดรหัส
อืม
ว่าเอเลี่ยนต้องการสื่อสารอะไรกับเรา
ครับ
อาจจะใช้ AI ร่วมด้วยในการช่วยถอดรหัสตรงนี้ก็ได้นะ
อืมๆๆถูกต้องครับผม
แต่มันก็จะมีอีก way นึงคือ
อืม
ไอ้เชี่ยแม่งไม่ตอบอะไรกลับมาเลยวะ
อืมใช่ๆ
จะทำยังไง ถ้ามันไม่ตอบอะไรกลับมามันก็จะมี ดาวเทียมที่วนอยู่รอบโลกก็จะคอย
ครับ
tracking ว่าความเคลื่อนไหวของเอเลี่ยนมันจะมีอะไรบ้าง
ไอ้คำว่าเอเลี่ยนที่บอกนี่คือมันอยู่ในยานอยู่ใช่ไหมหรือว่ามันอยู่ในตัวอาโอเคๆอยู่ในยานครับผม
ใช่อยู่ในยานอยู่ในยานอยู่ในยาน ก็คอย tracking ว่าเอ้ย
ครับ
เอเลี่ยนมีความเคลื่อนไหวยังไงแล้วก็ ดาวเทียมตรงเนี้ยก็จะคอย
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรคาดเดา
สังเกตการณ์ ครับผม
ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
อืม อาจจะดูที่ความร้อน การเคลื่อนไหวต่างๆอา
ใช่ใช่ตรวจจับและวิเคราะห์
ครับผม เฮ้ย มันแดงแจ๋เลยว่ะ มันวิ่งกันอยู่ในยานแบบแดงแจ๋เลยว่ะ
<laughs>
<laughs>
ไม่น่าจะปลอดภัย
ไม่น่ารอดว่ะ
<laughs>
ครับผม
ทีนี้ ไม่ว่า จะสื่อสารออกมาหรือไม่สื่อสารออกมา
เออ
ถ้าสมมติว่ามันดูแล้วดูไม่ปลอดภัยสมมุติสื่อสารออกมาว่าโอ้ไม่ได้มาดีแน่นอน
ครับผม
หรือไม่สื่อสารออกมาก็ดูแบบไม่น่าไว้วางใจ
ครับ
เราก็จะเริ่มประเมินความรุนแรง
อืม
นะครับ ประเมินความรุนแรงอะไรบ้าง หนึ่งดูอาวุธของมันไว้ก่อน
ครับ
ว่าอาวุธของมันมีไหมถ้ามีทำมาจากอะไร
อา อา
แล้วมันควรจะยิงออกมาเป็นอะไร <laughs> กันได้หรือเปล่า
ครับผม เออๆหรือเปล่าอา
อันนี้ก็คืออย่างแรกต่อไป ยานพาหนะของมัน
อืม
ทำมาจากเทคโนโลยีอะไร
อา
วัสดุที่ใช้คือแบบไหน
ครับผม อา
นะครับ อย่างที่สาม ตัวเอเลี่ยนจริงๆอ่ะเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหน
อืม
มีอะไรที่คล้ายคลึงที่เราจะสามารถเปรียบเทียบได้หรือเปล่า
อือๆๆๆ
อะไรอย่างนี้
เพราะถ้าสมมุติ
สื่อสารกันยังไง
เพราะถ้าร่างกายเขาเหมือนคนก็แปลว่าฆ่าได้ถ้าสมมุติเราว่ากันว่ากันอย่างงี้
ใช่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 สื่อสารยังไงมีชุดเกราะหรือเปล่า <laughs>
ครับผม อาเออๆๆๆๆ
หรืออันในเทคโนโลยีของมันอ่ะโหบินมาขนาดนี้
ครับ Advance ต้อง Advance กว่าเรา
ลองดูใช่แต่ว่าเอ้ยมันมีจุดอ่อนในเทคโนโลยีของมันหรือเปล่า
ครับ อืม
มันก็สามารถวิเคราะห์ตรงนี้ได้
เพราะถ้าอย่างเป็น ID4 ก็คือเอาไวรัสไปปล่อยในยานแม่ภาคแรกภาคแรกอะเนาะ
ใช่ อะใช่ไหม
ใช่ๆๆเอา
ที่เอ้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องบินเข้าไปในยานมันอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ก็ขึ้นไปข้างบนเลยไงก็แล้วเอาไวรัสไปปล่อย
ใช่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 
ครับผมก็เวอร์ใช้ได้เหมือนกัน
มีจุดอ่อนยังไงเราสู้อะไรตรงนั้นได้หรือเปล่า
ครับ
แล้วสุดท้ายก็คือเรามีโอกาสชนะไหม
อา
นี่แหละก็คือถ้าดูแล้วลางไม่ดีเราจะวิเคราะห์ตรงนี้ก่อน
ครับ
นะครับซึ่งในขณะเดียวกัน มนุษย์ของเราอ่ะก็จะเตรียมอาวุธเพื่อถล่มอย่างเงียบๆไปก่อน <laughs>
อาใช่ๆๆต้องอย่ากระตกกระตาก <chuckles> อย่ากระตกกระตาก
คือจังหวะที่พยายามสื่อสารน่ะก็เตรียมอาวุธแล้วแหละ
อา ไอ้ตั้งแต่ข้อแรกเลยอะตั้งแต่ข้อแรกแล้วมึงเตรียมไว้
ใช่ใช่ กูเตรียมอาวุธไว้แล้วแหละแค่ยังไม่ใช้
อยู่ในร่มเตรียมไว้ก่อน อาครับกันเหนียวกันเหนียว
แค่ดูให้เป็นแบบสันติวิธีไว้ก่อน
อา
เตรียมอาวุธเอาไว้นะครับ
แล้วก็ไป หลบในตึกลึกๆของคุณที่อยู่ใน episode 2-3 episode ที่แล้วอะไปหลบอยู่ในตึกลึกๆเออใช่ครับผมอา
ในจีน 2 กิโล เตรียมอาวุธไว้และ ก็จะมีเหล่าผู้นำครับเหล่าผู้นำของโลก ไปประชุมหารือกันอย่างลับๆแล้วก็ก่อตั้ง
ครับ
Earth Defense
เย็ดโด้
Council
โอ้ครับผมปกป้องโลกใบนี้
แปลง่ายๆสภาเพื่อการป้องกันโลกอะไรเงี้ยขึ้นมาหาวิธีการปกป้องโลกนู่นนี่นั่น
อา ครับผม อืม
และสุดท้ายครับ ถ้าจบอย่าง happy ending ก็คือพอรวมใจกันได้แล้วทุกคนก็หาทาง
อืม อา
ทุกคนรวมใจสู้เอเลี่ยน
ครับ หรือเขามาดีร่วมกันขับไล่อะไรก็ว่าไปครับผม
เข้ามาดีใช่ ก็เฮ้ชนะ
เย้ Happy Ending
อันนี้คือ happy ending แต่
ครับ
มันจะมีเรื่องราวหลังจากนั้นในครึ่งหลัง
ครับ ครับผม
ที่สนุกกว่า
นั่นก็คือ
คือเขาบอกว่า อ่ะถ้าทุกคนรวมใจสู้เอเลี่ยนก็โอเคแต่ มนุษย์เราอ่ะบนโลกอ่ะมีหลายพันล้านคนอ่ะ
ใช่
มันไม่สามารถรวมใจได้ขนาดนั้นหรอก
อาๆๆ
มันก็จะมีปัจจัย คือเอเลี่ยนอ่ะก็เป็นปัจจัยหนึ่งแต่อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แบบเกิดปัญหาเยอะมากคือมนุษย์
จริง
เนาะ
อืม
คืออ่ะหลังจากที่เหล่าผู้นำก่อตั้ง Earth Defense Council อะไรเงี้ยขึ้นมาใช่ไหมมันก็มีแบบบางประเทศที่รู้สึกว่า
อาๆๆ
ไม่ได้เชื่อมโยงกับอีสภาเนี้ย
อืมๆๆไม่ขอเป็นส่วนร่วม
เพราะ ใช่ไม่ขอเป็นส่วนร่วม แล้วประเทศเหล่านี้ก็จะเอาเอเลี่ยนมาเป็นเหตุผลในการลุกลานประเทศอื่นๆบอกว่าแบบโหสถานการณ์ไม่ปกติต้องแบบ
อืมอืมโอเคๆ
นู่นนี่นั่นลุกลานประเทศอื่นๆเอาพื้นที่เอาดินแดนทรัพยากรเข้ามา
ครับ อืม ซึ่งก็มีความเป็นหนังฮอลลีวูดนะถ้าหากได้ดูหนังเอเลี่ยนบุกโลกทุกเรื่องเนี่ยคนมนุษย์ก็คือปัญหาหลักเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ อืม
สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลงอ่ะ
ชิบหายเนี่ยเออคือมนุษย์
ก็คือคนเราเนี่ยแหละ
ใช่ถูกต้อง
นะ ลุกลามประเทศอื่น
อืม
และมันก็อาจจะมีบางประเทศที่ประกาศออกมาว่าเราอยู่ข้างเดียวกับเอเลี่ยนเว้ย
ไอ้สัตว์
เออ
เออๆๆ
คือแบบถ้าสมมติว่าการอยู่ข้างเดียวกับเอเลี่ยน
แปลว่าอะไรวะ
ไม่ แบบสามารถทำให้ตัวประเทศของตัวเองมีชีวิตรอดได้อะ
อาโอเคเอเลี่ยนให้กูช่วยทำอะไรบอกมา
เออ ใช่มันก็จะสถาปนาตัวเองไปอยู่ข้างเดียวกับเอเลี่ยนเพื่อต่อต้าน
อา โด่
อีสภาเมื่อกี้
อี Earth Council เนี่ยอาๆ Earth Defense Council ครับผม
เออ ใช่ใช่ใช่ หลังจากนั้นอะโลกแม่งโกลาหลสัตว์
อืมเป็นไปได้ไอ้
คือไม่มีขื่อมีแปใดๆทั้งสิ้น
เออ ไอ้ความรวมพลังกันที่เราเนี่ยเห็นในหนังมันยากนะเว้ย
ใช่มันยากมาก
เออ ยากจริงๆอา
ของจริงอะแม่งเป็นคือมันก็จะได้แค่แบบไอ้ประเทศใหญ่ๆที่มันมีความการเมือง
เออ UN แม่งยังตีกันอยู่เลย
ใช่ใช่
หรือตัวหัวอาจจะเห็นด้วยแต่มันไม่ใช่ทุกคนในโลก
ใช่ใช่มันก็จะมีประเทศที่แบบโอ๊ยไม่เห็นด้วยนู่นนี่นั่นไปอยู่ข้างเอเลี่ยนโลกเข้าสู่ความวุ่นวายอาชญากรรมมากมาย
อา อืมครับผม อืม ชิบหายแล้วอาครับผม
การสู้รบเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นเนาะ
อืม
เออทีนี้เนี่ยมันก็มีประเทศที่แบบอ่อนแอถูกตีแตกได้ง่ายมาก
อืม
และประเทศ กลุ่มหนึ่งที่จะถูกตีแตกได้ง่ายมากก็คือ อีประเทศที่อยู่ในอีสภาป้องกันเมื่อกี้แหละ
<chuckles>
เพราะว่ามันเอากำลังทั้งหมดอะไปตีเอเลี่ยน
อื
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีกำลังมาปกป้อง
ม ครับ
จากประเทศอื่นๆที่จะเข้ามาตีประเทศตัวเอง
อา
เออ
นี่คุณป๊อกกี้เล่ามานี่เอเลี่ยนยังไม่ทำอะไรเลยนะ
ทีนี้ ใช่ใช่ใช่
<chuckles> มาเฉยๆ
ใช่ใช่
<chuckles> มาเฉยๆครับผมแม่งมาเฉยๆนะครับผม
<laughs> ขอให้จำตรงนี้เอาไว้ก่อน ใช่ เออทีนี้เนี่ยอ่ะพอไอ้เชี่ยจะเอาไปตีเอเลี่ยน
อา
แต่ยังตีไม่ได้ กูถูกตีอีก
อา
เพราะฉะนั้นสภา
<chuckles>
ก็จะล่มสลาย
ครับผม
<laughs> เพราะว่าแต่ละประเทศอ่ะก็จะดึงเอาอาวุธกลับไปเพื่อไปตีกับประเทศอื่นก่อน
อา อาเอเลี่ยนก็ยิ้มแล้วเออ
<laughs> เออกลับมาปกป้องประเทศตัวเองก่อนใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเอเลี่ยนอ่ะ เห็นอย่างเงี้ย
อา
เป็นแผนของมันแหละ
เออ
<laughs> เออคือประเทศคือเอเลี่ยนอ่ะมาปุ๊บอ่ะ
อ๋อ ครับ
เขาบอกว่า ถ้าความตั้งใจของมันอ่ะคือการมาดึงทรัพยากรที่โลกมันก็จะไม่ทำลายโลกหรอก
อา
แต่มันจะทำให้เกิดอย่างเงี้ยเหตุการณ์อย่างเงี้ยให้คนบนโลกอ่ะมันตีกัน
ทำให้คนที่ทำลายทรัพยากรนี่แหละหายไป
ใช่ ใช่
อืม
เนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างสั่นคลอนทำให้ทุกคนตีกัน
ครับ อา
นะครับจนไม่สามารถควบคุมหรือรับมือการรุกรานจากเอเลี่ยนได้
ครับ
เออหลังจากนั้นนะมันค่อยทำลายทีเดียว
เออ <chuckles> หลังจากนั้นก็ไม่ยากแล้ว
<laughs> ไม่ยากแล้ว
เออ เย
มึงประเทศเล็กป้ระเทศใหญ่ตอนเนี้ย
เย้ <chuckles> ครับผม
มึงเหมือนกันแล้ว เอเลี่ยนทำลายทีเดียว
โอ้
<laughs> เออ
โอ้ ก็คือการปั่นหัวมนุษย์ก่อน
เออ ใช่ใช่ ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะมารอเฉยๆ
เออ อา
แล้วตีกันเอง
ครับผม
เออ
โอ้
<laughs> แต่ว่าเขาก็บอกว่าเอ้ยมันก็ไม่ใช่เอเลี่ยนทุกประเภทที่แบบ
อา
จะใช้ความรุนแรงจะไม่ได้ทำลายคนทั้งหมดขนาดนั้น
อืมๆๆๆ
แต่ว่าอ่ะถ้าอย่างที่บอกไปถ้าเป้าหมายมันคือทรัพยากรบนโลก มันก็เนี่ยเจาะจุดอ่อนมนุษย์ใช่ไหม ให้ประเทศแต่ละประเทศตีกันเองและ
อืม
มันก็จะให้ความช่วยเหลือในบางประเทศ เออเพื่อแบบ ให้กำลังอาวุธ
อา
หรือให้กำลังพลเพื่อไปตีประเทศอื่นๆ
เคมีการซัปพอร์ตอยู่เบื้องหลัง
แล้วเอาทรัพย เออ
ครับผม
กลายเป็นมือที่สาม
เออ
เออให้การ support แล้วก็ ไปตีประเทศอื่นเพื่อดึงทรัพยากรเข้ามา
เช็ดโ
แล้วก็เอาไปใช้อาจจะแบ่งกันในประเทศที่ชนะและเอเลี่ยน
อา แบ่งกันครับผม
เพื่อเอาไปใช้เนาะ
โอ้โฮ
และหลังจากนั้นอ่ะมันจะไม่ใช่สงครามที่แบบ แย่งชิงเพื่อตีการฆ่าฟันแต่มันจะเป็นสงครามทรัพยากร
อืม
การตัดทรัพยากรหรือขโมยทรัพยากรอะไรเงี้ยจะเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าที่ทำให้ฝ่ายหนึ่งอยู่ได้หรืออีกฝ่ายหนึ่งอยู่ไม่ได้
ครับ อืม
และสุดท้าย
ครับ
เขาบอกว่า มันก็คงจะมีการใช้อาวุธหนักอย่างนิวเคลียร์เนี่ยแหละ
อืม
มีอยู่2อย่างที่จะเกิดขึ้นใช้อาวุธนิวเคลียร์และเจรจา
ครับ
ซึ่งการเจรจามันจะขึ้นอยู่กับว่านิวเคลียร์ได้ผลแค่ไหน
มันก็เหมือนกับสงครามโลกครั้งที่2 ที่บอมบ์นางาซากิกับฮิโรชิมาครับผม
ใช่ ใช่ใช่คือถ้านิวเคลียร์ใช้ได้ผล
อืม
มนุษย์โลกก็อาจจะไม่เจรจาก็ได้
อา <laughs> เอ
<laughs> แต่ถ้าใช้ไม่ได้ผล
อๆๆ
กูต้องเจรจาแล้ว
ขอโทษนะ <chuckles> กูขอโทษนะ <laughs> อ๋อ
เออเออ
อ๋อครับผม
เออเพราะฉะนั้นอ่ะสุดท้ายอ่ะเขาบอกว่า สิ่งที่จะตัดสินผล ในการลุกรานเอเลี่ยนครั้งเนี้ย
อืม
มันไม่ใช่ว่า อาวุธฝ่ายไหนเจ๋งกว่าอาวุธฝ่ายไหนแรงกว่าแต่มันอยู่ที่แผนการ
ครับ อืม
ว่าแผนการของใครที่จะสามารถ เอาชนะคู่ต่อสู้ได้จริงๆ
ว้าวเฮ้ยเราส่ง Equalizer
<laughs> ใช่
กับ John Wick ไปตีกับแม่งหน่อยไหม
ใช่
<laughs> เออจริง
แม่งสนุกตรงที่ เอเลี่ยนมึงไม่ต้องทำอะไรเลย
มาเฉยๆมาให้เขาเห็น
มาเฉยๆมาให้เขาเห็น
แล้วเดี๋ยวเขา โวย
เดี๋ยวตีกันเอง
เขาโหวกเหวกกันเองครับผมเฮ้ยอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของโลกมนุษย์
ใช่
ของมนุษย์ใช้คำนี้แล้วกัน
ใช่ใช่
คือไม่ได้ระบุประเทศไหนเลยแต่ว่ามัน make sense นะคือตอนแรกนึกว่าอ๋อคุณโครเอเชียนี่น่าจะว่างใช้ได้แบบมโนเป็นช็อตเป็นช็อตแต่ว่าเฮ้ยทุกอย่างมัน
อืม <laughs> เออ
make sense หมดเลยอะ
ใช่เขามีตรรกะของเขาอยู่
ใช่มันคือความปั่นป่วนในโลกใบนี้ซึ่งจะนำมาถึงความ
อืม
การแบบหักหลังหักล้างอะไรอย่างงี้กันจะมีฝ่ายหนึ่งคิดอย่างงี้อีกฝ่ายหนึ่ง
เออ
มันก็จะมีบางคนด้วยที่แบบคิดว่าอะกูคงใกล้ตายแล้วกูทำอะไรก็ได้
ใช่ อืม
ก็เป็น The Purge ไปหรือเป็น
ใช่
อะไรอย่างงี้ไป
ใช่ๆๆการแบบการรวมใจอย่างในหนังอะแม่งยากจริง
เออว่ะ ยากๆๆๆยากจริงยากจริง
อืม
เอาจริงๆรวมใจคนทั้งออฟฟิศแม่งยังไม่ง่ายเลยว่ะ
<laughs>
เวลาเขาจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่เห็นแม่งคิดเหมือนกันทั้งออฟฟิศเลยว่ะไอ้นี่คนทั้งโลกนะเว้ย
เออๆ
มึงจะให้เขาคิดกันเหมือนกันเนี่ยแม่งแบบโอ้โฮ
<laughs> เออๆๆ
เออ ก็อย่ามาเลยมา
ประมาณนี้ครับการต่อสู้กับเอเลี่ยน
ครับผม ก็หวังว่าจะมีประโยชน์
<laughs> ถ้าเอเลี่ยนมา
<laughs> ครับผม
<laughs>
โอ้โฮเอเลี่ยนมาจริงแม่งก็เละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะเออเละตุ้มเป๊ะอะ
เละเทะเละเทะ
เอเลี่ยนมาจริงนี่กูวิ่งเข้าซูเปอร์ก่อนเลยอะไปกวาดทุกอย่าง
<laughs> เอาขนมเอาขนมกินขนมก่อน <laughs>
เออ ขนมขนมขนม แล้วก็ขุดใต้ดิน
เออ
บ้านตัวเอง
<laughs>
<laughs> นะครับผม
โอเค
เฮ้ยอันนี้มี จะบอกว่ามีประโยชน์ก็ไม่ใช่แต่ว่ามันก็ทำให้เราคิด
<laughs> เออ
ได้ดีเหมือนกันเรื่องความ
อืมๆ
ความบรรลัยความชิบหายที่เขาว่ากันว่าโลกใบนี้มันสมบูรณ์มาก
อืม เออ
พระเจ้าก็เลยจัดคนมาให้สักเซตหนึ่งเพื่อทำให้มัน
<laughs>
ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
เออ
เราก็มันก็เป็นตลกร้ายเหมือนกันนะ
ครับ
นะฮะก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นและกันเหตุการณ์อะไรแบบนี้
โอเค
นะครับผม2เรื่องนำมาฝากกันนะครับเรื่องแรกที่โอ้มีประโยชน์มากเลยก็คือ John Wick กับ
อืม
Equalizer
ใช่
นะครับเรื่อง2ก็มีประโยชน์ไม่แพ้กัน
<chuckles> เอเลี่ยนบุกโลก
ก็คือเอเลี่ยนบุกโลกนะครับก็หวังว่าจะได้สาระ
<chuckles> ครับ
ความรู้นะครับแรงบันดาลใจ <laughs>
<laughs>
จากเรื่องที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ <laughs> วันนี้ผมแพทไรครับผม
โอเค ได้ครับ ผมปักกี้ไรครับ
พวกเราพี่น้องตระกูลไร
พี่น้องตระกูลไร
ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ติดตาม A Day Podcast ได้ทาง adaymagazine.com Joox Apple Podcast Spotify Podbean SoundCloud และ A Day Magazine YouTube Channel.